เอาละครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมนะนี่นะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาเกี่ยวนะครับผมน่าจะใกล้ค่ำแล้วแหละนะครับผมนะ <coughs> ก็คือเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะผมก็ผมมีคำถามมาเอ้ยมันมันมีคำคนมาถามเยอะ มากครับ <coughs> ผมเคยพูดไปแล้วคลิปหนึ่งอ่ะคลิปที่ไปกู้รถนะผมก็คือมัน อ่ามีคนถามว่าเกมคือเกมอะไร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 แม่งเกือบทุกคลิปไอ้บ้า <laughs> โอ้เกือบทุกคลิปเลยนะทุกคนนะ เออ แล้วจะให้ผมตอบทุกคลิปมันก็เป็นไปไม่ได้นะผมนะก็ แล้วก็มีคำถามว่าคอมสเปคอะไรอันนี้ก็เป็นคำถามเยอะมากนะทุกคนนะ <coughs> คอมสเปคอะไรนะเออ แล้วผมก็เคยทำคลิป ตอบไปแล้วนะผมนะตอบคำถามไปแล้วว่าคอมผมสเปคอะไรนะผมนะ ก็เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะผมก็จะ ใส่ทั้งสเปคคอมไว้ล่างใต้ล่างคลิปนะผมนะแล้วก็ใส่ ใส่ชื่อเกมนะผมนะใส่ชื่อเกมตามหลังแล้วกันนะก็ประมาณนี้นะครับตามหลังชื่อคลิปอ่ะ นะผมอ่าแล้วก็คลิปนี้นะก็ มีคนอยากเห็นตอนเกี่ยวกลางคืนมาเดี๋ยวผมจัดให้แล้วกันนะทุกคนนะอันนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับนะ มีคนอยากเห็นเกี่ยวกลางคืนนะครับไปเดี๋ยวลุยกันเลย อันนี้ก็เปิดไฟแล้วนะครับผม <laughs> เปิดไฟก็ได้เท่านี้แหละนะผมนะ เออ เอออย่าไปติดอันนั้นอีกนะ โอเควันนี้อยู่ปานเจริญช่างเหมือนเดิมครับนะผมเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยดูเอ่อน่าจะเป็นคูโบต้านะพรุ่งนี้นะทุกคนนะ น่าจะเป็นคูโบต้านะครับผมไป เดี๋ยวเจ้าช้างเดี๋ยวค่อยดูนะครับผมนะเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู อ๋อไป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  นะครับผมนะผมไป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  เออวันนี้ก็เดี๋ยวพาลุยเกี่ยวกลางคืนนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับผมใกล้จะมืดแล้วคือแมปเนี้ยถ้ามันมืดอ่ะมันจะมืดสนิทเลยนะผมนะ มันจะมืดสนิทมากนะครับโอ้โหกู คันนาลงคันนาแต่ละทีกูนี่ท้อเลยนะผมนะ <laughs> ท้อเลยอย่างชันเลยครับผมชันมากๆเลยนะดูดิ ลงแต่ทีดังพักพักพักนะผม <laughs> โอเคไปกันเลยครับเอ้ยไปไปเดี๋ยวเราไปเกี่ยวฝั่งนู้นกันละกันนะผมนะนี่ ปื้อก็เกี่ยวได้ไปหลายอุ้มแล้วแหละนะครับสำหรับนาแปลงนี้นะครับผม นะครับไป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 เกี่ยวไปแล้วก็มันยังไม่มืดเนาะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเกี่ยวให้มันมืดก่อนแล้วกันนะทุกคน <coughs> ไปแล้วผมยาวไปแล้วครับผม ปื้อยาวไปกันเลยยาวไปกันเลยไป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  ปื้อยิงยาวเลยดีไหมเกี่ยวยิงยาวเลยดีไหมนะครับผมนะ ปื้อไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆเลยครับผม ยิงยาวเลยละกันนะครับ ยิงยาวไปนู่นเลย ครับ น่าจะพออยู่มั้ง ปึ๊บ เนี่ยมีคนอยากดูตอนกลางคืนครับอันนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะสีนี่ดำปึ๊ดเลยทุกคน สีนี่ดำปึ๊ดเลยนะครับสีรถเกี่ยวขนาดยังไม่มืดนะเนี่ยโอ้โห สีรถนี่ดำก่อนเพื่อนเลยนะครับผมนะ ปึ๊บไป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  ก็ว่าจะเอาแปลงนี้มันเสร็จนะครับเสร็จก่อนมืดนะทุกคนนะมันไม่น่าจะเสร็จหรอก <laughs> ไม่น่าจะเสร็จหรอกนะผมนะอ๋อ ปึ๊บ โอเค ไปไปไปเอา ไปแล้วผมเกี่ยวไปเลยครับเกี่ยวไปเลยครับ อ่าเริ่มมืดแล้วครับผมก็ประมาณสองทุ่มนะมันจะมืดนะครับ สองสองทุ่มนะครับ คือเกมนี้มันถ้ามันมืดมันจะมืดสนิทเลยนะครับมืดสนิทแบบมืดตึ๊บเลยอะมองไม่เห็นอะไรเลยครับผม <laughs> มืดเลยมืดแบบมองไม่เห็นอ่ะอืมคือแบบน่าเกลียดมากเลยมืดอ่ะเออ เราก็ เห็นเห็นแค่ไฟเนี่ยเห็นแค่ไฟ ไฟดวงน้อยๆนะครับผมนะ <laughs> ไฟดวงน้อยๆแค่นี้แหละนะครับ เออเดี๋ยวผมเก็บขอบๆนี้ให้เขาก่อนสักหน่อยหนึ่งนะครับสักน้อยหนึ่งนะครับผม สักน้อยหนึ่งเก็บให้ลุงก่อน เบอร์ไม่รู้เก็บได้ป่ะนะ น่าจะได้มั้งโอ้โหไม่ได้สักนิดเลยบ้า <laughs> ไม่ได้เลยเหรอวะมันเก็บให้น้อยเออ ไม่ไม่ได้เลยเหรอเนี่ย เอ้ยได้อยู่ได้อยู่นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนะครับผม เนี่ยครับเกี่ยวคืนก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะครับ เดี๋ยวพอมืดแล้วเดี๋ยวผมจะเร่งเวลาให้แล้วกันนะ มันเกี่ยวได้หรือเปล่าวะเนี่ย เหมือนจะหมุนได้นะแต่ก็เกี่ยวไม่ได้ให้ตายเลย <coughs> เฮ้ยมีเสียงกบร้องด้วยเหรอทุกคน มีเสียงกบได้ยินเสียงกบไหมเมื่อกี้ ถ้าใครได้ยินก็คอมเมนต์ด้วยนะใครได้ยินอ่ะผมได้ยินนะเสียงกบอ่ะ เดี๋ยวผมดับเครื่องให้ดู นั่นน่ะน่ะเสียงกบอ่ะ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า <laughs> น่าจะได้ยินอยู่มั้ง เสียงกบนะครับ มีเสียงกบร้องด้วยว่ะ หากบหาเขียดดีกว่าบ้างเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเกี่ยวแล้วข้าวอ่ะ เกี่ยวได้หรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะได้นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นิดนึง ได้อยู่ได้อยู่นะผม ปึ๊บเนี่ยผมก็มืดแล้วนะทุกคนนะก็มืดมืดพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ ปึ๊บ โอเคแล้วก็เกี่ยวไปตรงนี้ไปนะครับ ตรงนี้มันข้าวผสมหรือเปล่าวะเนี่ย เออจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้ด้วยเย็ดเค เย็ดเคได้ด้วยวะ เออมาปุ๊บ ปื๊ดเกี่ยวไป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 ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหสาดลิฟเลยทุกคน <coughs> โอ้ยไอทำไมวะเนี่ยไอบ้า ขออภัยนะผม ถอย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 เนี่ยใครชอบงานกลางคืนก็ดูนะครับผมเนี่ยเห็นมันเห็นแค่นี้แหละนะครับ โอ้ยท่อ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 ไอ้บ้าไอ้ท่อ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 โอ้โหม้วนมาท่อเต็มเต็มเลยลูกพี่ ปึ๊บไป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 ม้วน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 เอาม้วนเอาม้วนเอาม้วนเอาเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ปึ๊บ เนี่ยครับก็แทงเอาแทงเอานะผม เก็บให้ลุงไปนะครับนะ ลุงแกนี่หวานข้าวบนคันนาด้วยนะครับทุกคน <laughs> โอ้โหกลัวไม่ได้ข้าวเหรอลุงให้ตายอ่ะ ไม่เป็นไรเราก็เกี่ยวให้หมดนะผมนะเกี่ยวให้หมดเลยเอาโดดรถทำไมวะเนี่ย เกี่ยวให้หมดเลยนะครับทุกคน ไปไปกันเลยไปกันเลยไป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  โอ้ยโหเหลือตรงนี้อีก เก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะได้นะครับ ได้หรือเปล่าเนี่ยได้ไหมเนี่ย ได้หรือเปล่าเนี่ยเอ้ย มีฝุ่นด้วย มีฝุ่นนี่คิดว่าได้นะแต่ก็ไม่ได้นะทุกคนนะ <laughs> ปึ๊บได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อีกโอ้โห ปึ๊บเอออ่าไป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 นะครับผมไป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  ตึ๊ดตึ๊ด ไปเลยครับผมไปเลยครับผมปึ๊บเกี่ยวไปเลยเกี่ยวไปเลย <coughs> เกี่ยวไปเลยเกี่ยวไปเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไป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  มืดแล้วทุกคน นี่นะเกี่ยวเกี่ยวกลางคืนก็ประมาณนี้แหละนะครับมืดแล้วนะครับ เรียบร้อยไปเลยครับผมเรียบร้อยนะครับผมโอเคนะประมาณนี้เดี๋ยวผมเร่งเวลาแล้วให้มันเช้าๆนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับผม เร่งเวลาให้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้มันมืดเกินเห็นไม่ชัดนะครับ มืดเกินเห็นไม่ชัดอ่ะ เกี่ยวข้าวไปหูดูดิมันมืดสนิทเลยนะเนี่ยเห็นไหม มองยากมากนะครับนี่ โอ้มืดเกินนะลูกพี่ มืดเกินมืดเกินนะครับ <coughs> ตืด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  มืดมากมืดมากเอ๊ะทำไมกูไออย่างนี้วะเนี่ยบ้าเอ้ย ทำไมไออย่างนี้วะเนี่ย ปึ๊บไปเลยครับผมไปเลยครับผม นะครับผม ปึ๊บโอเค กันตรงนี้ก่อนละกันนะครับผม กันตรงนี้ก่อนละกัน โหดูดิมันมืดสนิทเลยนะเนี่ยมืดมากเลยนะเนี่ยโอ้โห นี่ครับใครไม่เคยเห็นตอนมืดก็ดูนะครับ เกี่ยวตอนมืดก็ประมาณนี้แหละทุกคนดูเห็นแค่ข้างหน้านะครับเห็นแค่ข้างหน้านะ ไม่เห็นหรอกไฟข้างหลังเนี่ย รถหลังไม่เห็นหรอก เห็นแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับเห็นแค่ข้าวอย่างเดียวนะครับ ข้างหลังไม่มีสิทธิ์เห็นนะครับดูดิมืดตึ๊บเลย มืดตึ๊ดตื้อเลย โอ้โห มืดตึ๊บเลยนะครับ ไฟก็ไม่ค่อยสว่างนะก็เห็นประมาณนี้แหละโอ้โหดูฝุ่นดิฝุ่นอย่างเยอะเลยนะครับ โอ้โหดูดิมึงเห็นอะไรวะเนี่ยโอ้มืดตึ๊บเลยนะครับทุกคน มืดจริงมืดจริงเดี๋ยวดูดูข้างหน้าก็พอนะครับดูข้างหน้าก็พอ มันมืดมากนะครับนี่ นี่อันนี้คือปานในเรื่องการช่างเกี่ยวกลางคืนนะครับดูดิมันมืดมากเลยนะเนี่ยดูปิดไฟให้ดูนะครับ ดูดิเห็นอะไรไหมเนี่ยไม่เห็นแม้แม้แต่รถนะครับโอ้โห คือแบบนี้มันมืดมากนะครับมืดจริงๆนะครับ มืดจริงๆนะครับ ไม่ได้โม้นะครับผมไม่ได้โม้เลยนะ เออ ไปกันเลยครับผมไปกันเลย ไปกันเลยไปกันเลย แหว จะเต็มแล้วอ่ะให้ตายแต่ซาร่า เปิด โอ้โหดูดิเกี่ยวทั้งวันทั้งคืนนะทุกคน เกี่ยวทั้งวันทั้งคืนนะครับ <coughs> ไปเรื่อยๆครับผมแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วแม่ไม่ได้จะตลอดนะครับผมนะเฮ้ยไอ้บ้าฝนจะตกอีกโอ้โห ฝนจะตกอีกแล้วอืให้ตายเถอะ เวรแล้วไงอย่าเพิ่งตกนะลูกพี่นะ <laughs> อย่าเพิ่งตกนะ โอ้ยผมว่าไม่น่ารอดอ่ะทุกคน น่าจะตอนเช้าน่าจะตกนะครับ ไม่เอ้ยมันมันน่าจะตกสายๆมั้งนะครับผมนะ น่าจะตกสายๆนะครับ ไปไปไปเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยโอ้โหเรียบร้อยครับผมเต็มเรียบร้อยครับไปเดี๋ยวไปเทกันเลยครับผมนะ ปึ๊บ นะครับ ไปเลยไปเลยไปเลยเอาไปเทกันเลย โอ้โหมืดมากเลยครับ เฮ้ยอะไรแดงๆวะเนี่ยไอ้กูนึกว่าสือ <laughs> กูนึกว่ากระสือนะ <laughs> เฮ้ยบ้าเออ โอ้ยแดงน่ากลัวซะด้วย โอ้เราไม่ต้องมองนะครับภายนอกนะมองไม่เห็นแน่นอนครับ มองไม่เห็นอยู่แล้วครับเรามองแค่นี้ก็พอนะครับ ขึ้นได้ไหมเนาะเนี่ยเนาะ ขึ้นได้ปะเนาะมันต้องมีเหลี่ยมนะครับนี่มีเหลี่ยมในการขึ้นนะครับ โอ้ขึ้นขึ้นคันนายากมากครับทุกคน มันมีเหลี่ยมอยู่นะมีเหลี่ยมของมันอยู่นะ อ๋อเดี๋ยวได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคได้แล้วได้แล้ว อ่าขึ้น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  ขึ้นดีลูกพี่บ้าเอ้ย ขึ้นแม่ อ่าได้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 โอเคได้แล้วมันต้องมีเหลี่ยมในการขึ้นของมันนะครับ ขึ้นหัวคันนานะครับ เฮ้ยบ้าฝนตกแล้วไอ้บ้าเอ้ยฝนตกอย่างเร็วเลยตั้งแต่เช้าเลยทุกคน ให้ตายเดี๋ยวซาร่า โอ้โหฝนตกแล้วโอ้โหเกี่ยวไม่ได้แน่นอนเลย โอ้โห เกี่ยวไม่ได้แน่นอนเลยทุกคนให้ตายเดี๋ยวซาร่าโอ้โห โอเคฝนตกแล้วว่ะเฮ้ยล่อตั้งแต่เช้าเลยว่ะฝนอะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย นะผมก็อาจจะมืดนิดนึงนะทุกคนนะเอาผมเอาไฟฉายส่องให้ โอ้ฝนตกอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้โหกวนกูชิบหายเลย <laughs> ว่ะ กวนชิบหายเลยนะอืมล่าได้กี่นาทีวะเนี่ยโอ้โหสิบสามนาทีเองจะไปทำอะไรเนี่ยฝนตกแล้วเนี่ย โอ้โห ให้ตายเถอะ หกโมงแล้วนะทุกคน เออสว่างแล้วสว่างแล้วเดี๋ยวล็อกเวลาไว้เลยแล้วกันนะ แล้วย้อนเวลากลับก็ไม่ได้ตายเถอะ <laughs> โอ้โห มาหมดแล้วเดี๋ยวลองไปเกี่ยวดูนะว่าจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะ ปื้อโอเคถอยหลังลงเลยครับผมนะ ปื้อ ปื้อ <coughs> นี่มองเห็นแท็กอยู่นะครับทุกคน มองเห็นแท็กอยู่นิดนึงนะครับนี่เห็นแท็กอยู่ เออเช้าแล้วผมเช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วตอนนี้นะครับ โอ้วิ่งเร็วจังวะ <coughs> เกี่ยวได้หรือเปล่าวะเนี่ย แหว เรียบร้อยดิทุกคน <laughs> โคลนเต็มๆเลยทุกคน โอ้โหโคลนเลยนะครับ โอ้ลมเลยว่ะลมเลยลมเลยลมเลย ลมเลยนะทุกคนนะ เรียบร้อยไปดิ ฝนไม่ผมนึกว่ามันจะผมผมนึกว่ามันจะไม่ตกนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกก็กางร่มดิหนาวก็ใส่เสื้อนะผมนะ นี่ฝนตกก็กางร่มหนาวก็ใส่เสื้อนะครับ ฝนตกก็กางร่มหนาวก็ใส่เสื้อนะครับผม <coughs> ไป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 มัน มันเป็นไอ้นี่ ปื๊บไปเลยครับผมนะก็เวลามันยังเหลือครับก็เกี่ยวไป <laughs> เกี่ยวไปเลยแล้วกันเนาะ นะเวลามันยังเหลือนะครับ นะครับ <coughs> เวลามันเหลืออ่ะเดี๋ยวเกี่ยวให้คนดูแล้วกันนะครับทุกคน ปื๊ดเดี๋ยวลุยโคลนไปสบายสบายเลยทุกคน <laughs> สบายซะเมื่อไหร่เรา โอ้ยลุยโคลนไปแล้วโอ้โหดูเลย ที่จริงฝนตกมันเกี่ยวไม่ได้หรอกแต่ว่าอันนี้เวลามันเหลือผมก็เลยเกี่ยวให้ดูนะครับนี่ <coughs> นี่ครับไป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 แล้วผมนะ ฝนอะไรตกบ่อยนะวะ ตายแต่ซาร่า ปึ๊บนี่ครับผมเกี่ยวมาเลยครับผมเกี่ยวมาเลย ปึ๊บ เก็บไปเลยเก็บไปเลยเอาติดแล้วเฮ้ยทุกคน ติดแล้วติดแล้วตายเดี๋ยว ติดแล้วไปไปไป ปึ๊บมันติดอะไรวะเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนมันจมเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันจมโคลนเลยนะเลย เอาชิบหายแล้วไงเอาโอ้โหไม่ไม่เหลือแล้วนี่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจมนี่ว่ะไอ้บ้าเอ้ย เอา โอ้โห เอาทำยังไงดีวะเนี่ยไอ้เชี่ย จมโคลนนะผมนะฝนตกครับโอ้โหแล้วจมโคลนซะด้วยเจ้าของนาไม่บอกเราเลยวะมันว่ามันโหลมเนี้ย โอ้โหเอาอีกแล้วครับผมนะ <laughs> ปาเจริญการช่างนะครับนี่รับน้องใหม่ครับผม โอ้ได้มันกันอีกแล้วทุกคน <laughs> ได้มันกันอีกแล้วนะครับแม่ เอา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 ก็ว่าไปเอาจมก็ จมก็จมอ่ะเอา <laughs> โอ้โหอะไรของพี่แกครับเนี่ย นะครับผม แล้วข้าวยังไม่ได้เกี่ยวออกโอ้โหฝนก็ตก ฝนตกแดดออกแล้วก็จากข้าวหลัง <coughs> เรียบร้อยดีครับผม แต่นี่จมมันจมแบบไม่ค่อยลึกอ่ะ โอ้ ไม่มีสิทธิ์ดิ้นเลยนะทุกคน <laughs> อ๋อดิ้นเดินหน้าดิ้นถอยหลังได้ <laughs> โอ้โหไม่มีสิทธิ์ดิ้นเลยว่ะ เรียบร้อยครับโอ้โหต้องเอาแมคโครอ่ะ นะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ดีนะเมื่อคืนไม่ตกนะครับมันตกตอนเช้า อืม กลางป่าข้าวเลยทุกคน <laughs> โอ้โหโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาช่วยกันแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้โหสำหรับ วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะโอ้โหเดี๋ยวเก็บร่มก่อน โอ้ยหนอร่มก็คลาสสิกซะเหลือเกินให้ตายแต่ซาร่า โอ้โห <coughs> ทำไมผมไออย่างนี้วะเนี่ย เรียบร้อยดิทุกคนโอ้โห จมแบบข้างหลังนี่มิดเลยนะมิดเลยนะมิดท่อเลยนะ น้ำน้ำยังไม่เข้าเครื่องนะตอนนี้นะครับ แต่ว่าเครื่องน้ำจมเครื่องไปนิดนึงนะทุกคนนะโอ้โห อะไรวะเนี่ยจมโคลนมิดเลยนะทุกคน <laughs> ให้ตายซาร่า โอเคเดี๋ยวเจอใหม่ในวันหน้าแล้วกันนะทุกคนนะก็ได้หนึ่งอุ้มนะเกี่ยวได้หนึ่งอุ้มจมเรียบร้อยนะครับ <laughs> โอ้โห ปานเรืองช่างเพิ่งออกจากอู่มาก็รับน้องเลยครับทุกคน มาได้บันกันอีกแน่นอนครับ <laughs> โอ้โหเจอกันใหม่ครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม